พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณโจเซฟโทซิน ลากอส ไนจีเรีย ในหัวข้อเรื่อง คนชนยักษ์ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สามสิบเจ็ด และดาวิดทูลตอบไปว่า พระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ้มเท้าของสิงห์และจากขยุ้มเท้าของหมี จะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้ และซาอูลจึงตรัสแก่ดาวิดว่า จงไปเถอะ และพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเจ้า คุณโจเซฟโทชินเป็นพยานว่า
เมื่อดาวิดเห็นโกลิอัท ดาวิดก็รู้สึกถึงการทรงเรียกให้ต่อสู้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเพื่อชนชาติอิสราเอล แต่กษัตริย์ซาอูลสงสัยในตัวของดาวิด และทรงเฝ้าดูกองทัพอิสราเอล หนีจากแนวหน้าไปด้วยความกลัว สิ่งเหล่านี้อาจทำให้หนุ่มน้อยดาวิดท้อถอย หรือทำให้หวาดกลัว แต่ดาวิดเชื่อมั่นในอำนาจของพระเจ้าอย่างเต็มที่ และปฏิเสธที่จะปล่อยให้สิ่งใดขัดขวางไม่ให้เขาต่อสู้กับโกลิอัท เราต่างก็มีโกลิอัทในชีวิตของเราเอง อาจเป็นการตกงาน เกรดไม่ดี ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เจ้านายที่ไม่ดี หรือโรคระบาด การต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนว่าเราจะผ่านไปไม่ได้ แต่สิ่งเหล่านี้สามารถทำให้เกิดความอกสั่นขวัญหาย และความกลัว แต่เราสามารถมีความหวังได้เสมอ เพราะพระเจ้าสถิตกับเรา และเช่นเดียวกับดาวิด เราสามารถเอาชนะโกลิอัทได้ เมื่อผมลาออกจากงานในปี สองพันสิบห้า ผมไม่มีแผนงานรองรับ และงานใหม่ก็หายากเสียเหลือเกิน แต่ผมจำตัวอย่างของดาวิดได้ ผมจึงบอกตัวเองว่า พระเจ้าจะทรงช่วยผมด้วย ในเวลานี้ผมได้งานที่ดีกว่าเดิมเสียอีก ในฐานะที่เป็นประชากรของพระเจ้า เราสามารถก้าวข้ามความพ่ายแพ้ใดๆก็ได้ เราไม่ได้เพียงแค่เอาชนะความท้าทายของเราเท่านั้น แต่ไม่ว่าเราจะเผชิญหน้ากับอะไรก็ตาม เราก็รู้ว่าเรามีพระผู้ทรงฤทธานุภาพอยู่ข้างเราเสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ สถานการณ์ไม่อาจข่มขู่ข้าพเจ้าได้ เพราะพระเจ้าทรงเคียงข้างข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่กำลังหางานทำ ข้าแต่พระเจ้า ดังเช่นที่พระองค์ทรงช่วยกู้ดาวิด ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้อยู่เหนืออุปสรรคปัญหาที่อยู่ต่อหน้าข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ